โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้เนี่ยพี่ไม่ได้พาทุกคนเนี่ยมาหาพวกตัวละครมาหาพวกของต่างๆนะแต่ part นี้จะพิเศษนิดนึงครับพี่จะมาจัด tier list ตัวละครนะเห็นน้องหลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะครับว่าตัวไหนดีที่สุดตัวไหนอย่างงุ้นอย่างนี้นะพี่ต้องบอกก่อนนะการจัด tier list เนี่ยของเกม arise crossover มันค่อนข้างที่จะทำยากนะพี่ก็เลยไม่ทำสักทีนะครับก็สำหรับ tier list ที่พี่จะจัดในวันนี้นะพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่จะอิงจากหลายๆอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการหานะครับ damage หลัก damage รวมอะไรพวกนี้เนาะพี่จะอิงจากหลายๆอย่างเลยนะในการจัด tier list ของพี่นะครับอาจจะไม่เหมือนคนอื่นเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูก็เหมือนเดิมทุกคนฝากช่วยกันเนี่ยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพี่ด้วยนะครับก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปดูเลยก็อย่างแรกพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับเจ้าตัว tier list ที่พี่จะจัดเนี่ยพี่จะจัดเฉพาะของโลกสองนะแล้วก็เป็นระดับ mythic ขึ้นไปนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนเนาะซึ่งเป็นระดับ mythic เนี่ยจะเป็นกรอบแดงๆแบบนี้นะครับอ่ะจะเป็น mythic นะครับ Monarch อะไรแบบนี้ขึ้นไปเนาะส่วนพวกระดับ common ระดับ legendary อะไรพวกนี้พี่จะไม่จัดนะทุกคนพี่จะจัดเฉพาะ mythic ขึ้นไปนะครับแล้วก็ย้ำอีกอย่างหนึ่งพี่จะไม่รวมพวกที่แบบว่าเอามาจาก Battle Pass หรือว่าจากกิจกรรมแจกอะไรพวกนี้พี่ไม่รวมนะจากการใส่โครงใส่โค้ดอันนี้ไม่รวมนะครับพี่จะเอาเฉพาะตัวที่สามารถหาในเกมได้ของ patch ปัจจุบันเท่านั้นเนาะเดี๋ยวในเรื่องของอนาคตข้างหน้าทุกคนอาจจะมีจัด tier list แบบนี้อีกนะครับผมอ่ะพี่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าอันนี้จะเป็น patch ของเจ้าตัวหอคอย Infinity ของ Demon Slayer นะสำหรับ tier list ที่พี่จะจัดวันนี้นะครับก็จะมีทิ้งเสียเวลาพอใช้ได้นะครับต้องมีแล้วก็เก่งสุดๆนะพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับ tier list ของเกม Arise เนี่ยมันจัดยากเนาะอย่างที่พี่ได้บอกไปนะครับพี่จะเอาภาพรวมนะอ่ะไม่ว่าจะเป็นการหานะครับ damage รวมอะไรพวกนี้ก็อย่างที่พี่บอกไปว่าพี่จะเอาตั้งแต่โลกสองขึ้นไปนะครับในเจ้าตัวดันปราสาทพี่ก็เอานะอ่ะตัวละครทั้งหมดเนี่ยก็มีประมาณนี้เลยครับที่พี่ cap มาเนาะไม่รู้ว่าขาดตัวไหนหรือเปล่าน่าจะไม่ขาดนะอันนี้น่าจะไม่ขาดนะครับสำหรับตัวแรกครับอ่ะพ่อซองจินอูนะหรือว่าแดดโมนาดนะทุกคนสำหรับเจ้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะดีนะครับมันเป็นมอนในเจ้าตัว key dungeon นะครับอ่ะ damage ก็ไม่ได้แย่เนาะแล้วก็หาง่ายด้วยนะพี่ก็เลยจะเอาไปที่พอใช้นะครับอันนี้จะเป็นเจ้าตัวพ่อของซองจินอูเนาะพี่ต้องบอกก่อนเนาะสำหรับพ่อของซองจินอูเนี่ยใครที่กำลังแบบว่าเล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยไม่รู้จะหาตัวอะไรเล่นเนี่ยพี่แนะนำเป็นพ่อซองจินอูก็ได้ทุกคนมันหาง่ายนะครับส่วนกุญแจในการ craft ของเขาก็คือเมือง hunter นะอ่ะเมือง hunter สามารถไป craft กุญแจเขาได้นะครับส่วนตัวพี่นะพี่ก็เลยให้พ่อซองจินอูเนี่ยอยู่ในระดับพอใช้นะครับทุกคนก็คือพอใช้ได้แหละสำหรับตัวต่อไปครับเป็นระดับ mythic เหมือนกันนะอ่ะก่อนครับผมทิ้งอะ <laughs> ไม่ต้องพูดเยอะครับผมซึ่งตัวละครของเขาเนี่ยเป็นตัวบอสโลกเนาะทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับในการเล่นเกม arise crossover นะบอสโลกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายากนะเพราะว่ายี่สิบนาทีเนี่ยเขามาครั้งหนึ่งแล้วก็แต่ละตัวกว่าจะมาเนี่ยพี่บอกเลยมันนานมากนะสำหรับเจ้ากรเนี่ยมันก็มานานแล้วแถมยังเป็นบอสโลกอีกพี่บอกเลยอย่าไปหาครับทิ้งมันทิ้งได้ทิ้งนะสำหรับตัวนี้ อย่าไว้ครับผมสำหรับตัวต่อไปครับเจ้าตัวนิโมรุนะครับหรือว่าในเกม Slime King เนาะตัวนี้ก็เป็นระดับ mythic เหมือนกันทุกคนนี่เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยพี่ต้องบอกก่อนว่าเทียบเท่ากับพ่อซองจินอูนะอยู่ระดับเดียวกันครับแต่พี่ให้อยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้าพ่อซองจินอูไปเลยนี่ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว Slime King เนี่ยก็ได้จากเจ้าตัว key dungeon เหมือนกันนะ damage เนี่ยไม่ได้แย่ครับ damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยนะก็เหมือนกันกับพ่อซองจินอูเลยใครที่เล่นมาสักพักเนี่ยไม่รู้ว่าจะหาตัวไหนนะครับ damage ยังง่อยๆอยู่เนี่ยพี่แนะนำไปเจ้าตัว Slime King ได้เลยครับดีกว่าพ่อซองจินอูนะอยู่ในระดับเดียวกันเลยแต่ว่าดีกว่านะครับพี่ให้ไปที่พอใช้นะครับพอใช้ได้เนาะสำหรับตัวต่อไปอันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ามันชื่อตัวอะไรนะทุกคนแต่มันจากเรื่องอาจารย์โกโจอ่ะเออพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันคือตัวอะไรเนาะเรื่องนี้พี่ก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับสำหรับตัวนี้พี่ให้ใน tier เสียเวลาครับทุกคน <laughs> คือถามว่าตัวเขาดีไหมตัวเขา damage ดีนะ damage ดีกว่าไอ้ตัว Slime King อีกมั้งถ้าพี่จะไม่ผิดนะ damage เขาแรงกว่านะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดันมาเกิดเป็นมอนในบอสโลกทุกคนครับถ้าเกิดเป็น key เนี่ยพี่จะให้ต้องมีนะอ่าถ้าตัวเนี้ยอันนี้ถ้าเกิดเป็นใน key dungeon เนี่ยพี่จะขึ้นไปต้องมีนะครับแต่ข้อเสียของเขานี่คือเขาเกิดเป็นบอสโลกก็เลยต้องเสียเวลาไปครับตัวนี้ เสียเวลาครับอย่าไปหาเลยสำหรับพวกบอสโลกนะต่อให้ damage แรงแค่ไหนเนี่ยก็หายากอยู่ดีครับตัวต่อไปครับน้องหัวเหลืองของเรานะ <laughs> เสาหลักไฟนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะตอนที่พี่จะจัดตอนแรกเนี่ยพี่อยากให้เขามาอยู่ในระดับพอใช้นะแต่พี่ลองคิดไปคิดมาแล้วเจ้าตัวนี้มันก็ทำให้พี่เนี่ยขึ้นมาได้หลาย rank อยู่นะพี่เลยคิดว่าต้องมีครับสำหรับเจ้าตัวเสาหลักไฟแล้วตัวเขาเนี่ยไม่ได้หายากอะไรเลยนะสำหรับเจ้าตัวเสาหลักไฟเนี่ยวิธีการหาก็คือใน dungeon กุญแจเหมือนกันครับก็คือเมือง Slayer เนาะอ่ะสามารถไปหาได้นะครับพี่บอกเลยว่าตัวเนี้ยของดีนะ burst damage แรงแล้วก็ ultimate ไวนะครับตัวนี้พี่ค่อนข้างที่จะชอบนะตอนแรกๆพี่จำได้เลยว่าตัวเนี้ยช่วยพี่นะครับผ่านดงผ่านด่านอะไรได้เยอะมากนะพี่ก็เลยจัดให้เขาเนี่ยอยู่ tier ต้องมีนะทุกคนตัวนี้นะครับไม่ได้แย่นะตัวต่อไปครับผมเป็นระดับ mythic เหมือนกันนะก็คือเจ้าตัวเสาหลักแมลงนั่นเองสำหรับเสาหลักแมลงนะตัวนี้ก็จะได้จากเจ้าตัวปราสาทนะครับ Infinity ของเมือง Slayer นะเพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดเลยทุกคนครับสำหรับเจ้าตัวนี้พี่ให้อยู่ tier เดียวกันกับเสาหลักไฟครับผมแต่ว่าให้อยู่ด้านหน้านิดนึงนะเพราะว่าเขาทำ damage ได้ดีกว่านะครับก็คือ tier ต้องมีนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับพี่บอกเลยนะใครไม่ค่อยมีเวลาเล่นเนี่ยสายเกาะเบาะนะครับเกาะเพื่อนเนี่ยพี่บอกเลย <laughs> ตัวนี้เนี่ยน่าปั้นสุดๆนะเพราะว่ามันออกง่ายด้วยนะครับจากเจ้าตัวปราสาทใหม่เนาะอินใหม่ที่เขาเรียกกันนะทุกคนออกง่ายมากๆนะพี่เนี่ยลบเป็นกองเลยครับพี่ลบทิ้งเป็นกองเลยนะน่าจะลบไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวได้ <laughs> คือมันมาเยอะมากนะจนพี่ต้องปิดอ่ะไม่ให้มันมานะครับโอ้สำหรับตัวนี้นะก็สำหรับใครไม่ค่อยมีตัวนะทุกคนก็เอาเจ้าตัวเสาหลักแมลงเนี่ยไปเล่นได้นะครับอ่ะสายเกาะเพื่อนเนี่ยก็เกาะได้นะลงไปกับเพื่อนก็ได้ทุกคนหรือว่าลงไปกับคนในเซิร์ฟก็ได้นะเพื่อที่จะไปหานะครับก็หกตัวเอามารวมขึ้น rank ได้ เออแต่พูดถึงเรื่อง rank พี่ลืมบอกก่อนนะว่า patch เนี้ยมันสามารถทำได้สูงสุดคือ rank ยู จี เอ็ม บวกนะครับอ่ะอันนี้ก็ tier ของ ยู จี เอ็ม บวกทั้งหมดเลยนะที่พี่จะจัดนะครับผมตัวต่อไปครับผมนี่สำหรับเจ้าตัวเสาหลักเสียงนะมาครบชุดเลยทุกคนไม่ว่าจะเสาหลักไฟเสาหลักแมลงเสาหลักเสียงสำหรับเจ้าตัวเสาหลักเสียงเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่สับสนนิดนึงนะระหว่างต้องมีกับเก่งสุดๆเนี่ยแต่พี่คิดไปคิดมาแล้วพี่อยากให้เขาไปอยู่ที่ tier เก่งสุดๆครับเพราะว่าสำหรับเจ้าตัวเสาหลักเสียงเนี่ย damage ค่อนข้างที่จะแรงนะนอกจาก damage แรงแล้วเนี่ย ultimate ไวด้วยครับทุกคนพี่ก็แนะนำเลยนะเก่งสุดๆได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้วิธีการหาเจ้าตัวเสาหลักเสียงก็เหมือนกันกับเสาหลักแมลงทุกคนอยู่ในอินใหม่นะครับที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาเนาะแต่ว่าเจ้าตัวเสาหลักเสียงเนี่ย damage จะดีกว่าเสาหลักแมลงเยอะเลยทุกคนพี่ก็เลยให้ tier เก่งสุดๆไปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ก็พี่แนะนำนะสายเกาะบ่อเนี่ยถ้าได้เจ้าตัวเสาหลักเสียงก็ปั้นได้ปั้นครับแต่ถามว่าต้องปั้นสุดไหมพี่ก็ไม่ค่อยอยากให้ได้ปั้นสุดเท่าไหร่นะแต่ส่วนตัวพี่แล้วเนี่ยมันก็ทำ damage ได้ดีมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวเสาหลักเสียงตัวต่อไปครับระดับ mythic เหมือนกันทุกคนพี่อ้วนไฟนะครับจากปราสาท dungeon ชั้นที่สองร้อยส่งเข้าประกวดนะตัวนี้อยู่ชั้นที่ห้าสิบนะครับทิ้งอะ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย <laughs> ตัวนี้มันตก meta ไปแล้วทุกคนคือมันเก่ามากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวอ้วนไฟเนาะไม่รู้ว่ามีใครจำได้หรือเปล่าพี่ไม่อธิบายเยอะนะสำหรับตัวนี้ทิ้งเลย <laughs> ทิ้งได้ทิ้งนะอย่าไปหานะครับ <laughs> หลายคนเนี่ยน่าจะลบทิ้งไปเยอะแล้วนะสำหรับพี่อ้วนไฟนะครับผมแต่ว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะต้องใช้นะพี่บอกก่อนนะครับสำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเล่นเนาะอาจจะต้องได้ใช้นะก็จากพี่อ้วนไฟเนี่ยมาต่อกันที่เจ้าลิสเลยครับลิสเนี่ยพี่บอกเลยว่าทิ้งเหมือนกัน <laughs> เจ้าตัวลิสเนี่ยอยู่ปราสาทสองร้อยชั้นนะครับแต่ว่าอยู่ชั้นที่เจ็ดสิบห้าเนาะก็ห่างจากอ้วนไฟมานิดเดียวทุกคนอ่ะเดี๋ยวพี่ให้อยู่หน้าอ้วนไฟแล้วกัน <laughs> นี่ครับถ้าเจ้าตัวลิสเนี่ยประโยชน์ของเขามีแค่อย่างเดียวก็คือ relic ครับทุกคนสำหรับ relic ของเจ้าตัวลิสเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันเป็น relic ที่ของดีมากๆนะครับสำหรับสายสกัดเงาเนาะเหมือน relic ของเขาเนี่ยถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันจะช่วยในเรื่องของข้าม rank แล้วก็สกัดเงาครับซึ่งดีมากๆเลยสำหรับ relic เขาเนาะส่วนตัวของเขาเนี่ยทิ้งครับผมไม่ต้องใช้นะ <laughs> อยู่ใน tier ทิ้งไปเลยนะตัวต่อไปครับทุกคนมาเปลี่ยนระดับกันบ้างครับมาถึงเจ้าตัวระดับ Monarch นะทุกคน <laughs> เมื่อกี้เราก็เห็นแค่ระดับ mythic มาเยอะเนาะระดับ Monarch ตัวแรกที่พี่จะยกขึ้นมาเนี่ยก็คือลูกพี่ซองแล้วนั่นเองซองจินอูเนาะสำหรับซองจินอูเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้แย่นะพี่จะให้ tier พอใช้ได้นะครับผมสำหรับเจ้าซองจินอูเนี่ยตามจริงเนี่ย damage เขาไม่แรงมากนะทุกคนแต่ข้อดีของเขาคือหาง่ายครับไม่ว่าจะเป็นในตัว dungeon ซ้อนเนาะก็สามารถหาได้นะครับหรือไม่จะเป็นปราสาทสองร้อยชั้นก็หาได้นะตามจริงเนี่ยพี่จะเอา tier เสียเวลานะแต่พี่ดูภาพรวมของซองจินอูแล้วตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายพี่ก็เลยให้พอใช้ได้นะครับตัวต่อไปครับระดับ Monarch เหมือนกันครับเจ้าตัวสโนของเรานั่นเองหรือว่าเอลน้ำแข็งของเรา สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยพี่บอกเลยเสียเวลาครับทิ้งเลย <laughs> พี่จะให้ทิ้งด้วยซ้ำนะแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้แย่เท่ากับทิ้งนะตอนแรกเนี่ยพี่อยากให้ตัวเขาเนี่ยมาอยู่ที่ tier ทิ้งด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าตัว Snow Monarch แล้วพี่คิดว่า damage เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะไม่ได้แย่มากนะครับพี่ก็เลยให้เป็น tier เสียเวลาแล้วกันสำหรับเจ้าตัว Snow Monarch เนี่ยวิธีการหาของเขาก็คืออีเวนต์นะครับของโลกสองเนาะเป็นเจ้าตัวอีเวนต์น้ำแข็งนะทุกคนก็จะเกิดทุกๆสามสิบนาทีป่ะถ้าพี่จะไม่ผิดถ้าเป็นวันหยุดก็สิบห้านาทีเกิดครั้งหนึ่งก็ประมาณนั้นแหละครับแต่ว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ดีมากเนาะก็อยู่ใน tier เสียเวลาแล้วกันทุกคนอืมมันเป็นตัวที่เสียเวลานะครับเพราะว่าอีเวนต์เขาเนี่ยเกิดน้อยไปนิดนึงแล้วก็ตัวเขาเนี่ยมันเก่าแล้วตัวต่อไปครับผมระดับ mythic ครับนี่ไคจูหมายเลขแปด <laughs> คิดหนักเลยตัวนี้อันนี้พี่คิดหนักมากนะสำหรับเจ้าตัวไคจูหมายเลขแปดเนี่ยพี่คิดหนักไม่ใช่ว่ามันเก่งหรือว่ามันอะไรนะพี่คิดหนักว่าจะเอาเสียเวลาดีไหมหรือว่าพอใช้เพราะว่า damage ของเขาเนี่ยก็ไม่ได้แย่นะครับแต่ข้อเสียของเขาเลยคือมันเป็นบอสโลกอะทุกคน <laughs> อันนี้คือข้อเสียหลักๆเลยสำหรับบอสโลกเนี่ยพี่อยากให้เสียเวลาทุกตัวเลยนะพี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับในความคิดพี่พี่ว่ามันหายากนะแต่ว่าสำหรับ damage เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมก็โอเคครับผมไม่ได้แย่มากเนาะแต่ไคจูเนี่ยในบอสโลกพี่รู้สึกว่าเขาเกิดบ่อยนะอันนี้จากความรู้สึกพี่ที่พี่เล่นมานะเจ้าตัวไคจูเนี่ยค่อนข้างที่จะออกบ่อยนะครับอ่าเอาเป็น tier ไหนดีทุกคน <laughs> เสียเวลาไหมหรือว่าพอใช้ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพี่เอาพอใช้แล้วกันทุกคนเพราะว่าสำหรับเจ้าตัวไคจูแล้วเนี่ย damage ไม่ได้แย่นะครับแต่ข้อเสียของเขาคือมันไปเกิดที่บอสโลกนี่แหละแต่ตัวเขาเนี่ยสำหรับบอสโลกไคจูนะพี่บอกเลยว่าเกิดบ่อยมากนะครับสำหรับไคจูเนาะตั้งแต่ที่พี่เล่นมาพี่ก็ให้เป็น tier พอใช้แล้วกันเนาะสำหรับตัวต่อไปครับผมนี่เอลครับผม <laughs> บอสโลกอีกแล้วระดับ mythic นะสำหรับเอลตัวนี้นะพี่อยากให้อยู่ในระดับพอใช้เหมือนกันครับแต่ไปอยู่หน้าไคจูหน่อยนะเพราะว่า damage เขาดีกว่านะครับสำหรับเจ้าเอลตัวนี้ออกยากมากทุกคนไม่ค่อยออกเลยนะที่พี่เล่นมาเนี่ยเอลเนี่ยไม่ค่อยออกเลยนะครับพี่อยากให้ไปเสียเวลาด้วยซ้ำนะไอ้ตัวนี้แต่มัน balance กับ damage ครับ damage เขาแรงนะสำหรับเจ้าตัวเอลหาได้หานะครับสำหรับสายขยันนะแต่ว่าสายขี้เกียจเนี่ยเสียเวลาครับอย่าไปหาใช้ <laughs> สำหรับพี่เนี่ยพี่ไม่เคยหาเลยนะไอ้พวกบอสโลกเนี่ยพี่ไม่เคยหานะครับมันเสียเวลาเนาะสำหรับตัวต่อไปครับผมเป็นระดับ Monarch ครับเจ้าตัว Jungle Monarch หรือว่าราชาสัตว์ป่าที่เราชอบเรียกกันนั่นเองตัวนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยพี่คิดว่าตัวเขาเนี่ยต้องมีนะซึ่งเจ้าตัวของเขาเนี่ยพี่คิดว่า damage ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคนแล้วก็ข้อเสียของเขาหลักๆเลยคืออีเวนต์เขาเกิดนานไปหน่อยครับถ้าเป็นวันปกติเนี่ยเหมือนจะเกิดนาทีที่สิบห้ามั้งแบบชั่วโมงนึงเกิดครั้งนึงอ่ะคล้ายๆเจ้าตัวสโนว์เลยครับแต่ว่า damage เขาดีกว่าสโนว์เยอะเลยนะข้อเสียหลักข้อเสียเดียวครับคืออีเวนต์เกิดนานนะครับแต่ว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะเกิดสองเวลาเนาะจะมีนาทีที่สิบห้ากับสี่สิบห้านะครับอันนี้จะเป็นอีเวนต์ของเจ้าตัว Jungle Monarch นะหรือว่าอีเวนต์สัตว์ป่านะครับตัวต่อไปครับผมระดับ mythic ครับ <laughs> เอเลนเยเกอร์ของเราเนี่ยเองสำหรับเจ้าตัวเอเลนเยเกอร์เนี่ยอันนี้พี่รู้สึกว่ามันก็ดีอยู่นะแต่ข้อเสียของเขาคือ ultimate เขาช้าครับอันนี้คือข้อเสียหลักเลยแต่วิธีการหาเนี่ยง่ายนะวิธีการหาง่ายเพราะว่าเป็นตัว dungeon กุญแจนะครับพี่ให้อยู่ใน tier พอใช้แล้วกันทุกคนไปอยู่หน้าเอลเลยเพราะว่าเอลเนี่ยหายากกว่านะอันนี้หาง่ายกว่านะครับแต่ข้อเสียหลักๆของเขาคือ ultimate เขาช้ามากจนกว่าจะ ultimate ได้โอ้โหเรียกไททันมาเหยียบนานจัด <laughs> พี่ลองเอาไปวัดกับตัวอื่นตัวอื่นเนี่ยเขา ultimate ไปสามรอบแล้วไอ้ตัวเอเลนเยเกอร์เพิ่ง ultimate รอบเดียวคือช้ามากนะสำหรับเอเลนเยเกอร์นะครับก็จะเป็นมอนจาก dungeon กุญแจนะก็สามารถฟาร์มกุญแจมาลงได้นะครับจากเมืองไททันนะสำหรับตัวต่อไปครับผมเป็นระดับ mythic เหมือนกันนะก็คือภูกาโลพังอาจนั่นเองไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะพี่ไม่ค่อยได้ดูเรื่องเนี้ยอ่าพี่ก็ไม่รู้ชื่อนะพี่ไม่อยากพูดชื่อเลยเดี๋ยวน้องมาท้วงพี่อีกเฮ้ยพี่มันไม่ใช่ชื่อนี้อีกโอ้ลำบาก <laughs> โอเคพี่ขอเรียกว่าเจ้าตัวโล่แล้วกันเนาะสำหรับเจ้าตัวโล่เนี่ยพี่คิดว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็ damage แรงด้วยครับพี่ให้อยู่ tier ต้องมีครับผมสำหรับเจ้าตัวผู้กล้าโล่เนาะวิธีการหาง่าย damage แรงนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ultimate ก็ไม่ได้ช้ามากนะ ultimate กลางๆนะครับแต่ไม่ได้เร็วมากเนาะสำหรับเจ้าตัวของเขาเนี่ยก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาไม่นานนะทุกคนแล้วก็เป็นมอนใน dungeon กุญแจด้วยหาง่ายนะครับอ่ะพี่ให้ไปอยู่หน้าเจ้าตัว Jungle Monarch แล้วกันอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ tier เนาะก่อนที่เราจะไปตัวต่อไปนะครับพี่ต้องขอแวะมาฝากสปอนเซอร์ร้าน Nemo Shop นิดนึงครับสำหรับร้าน Nemo Shop เนี่ยมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น arise crossover Grow Garden ล่าสุดเนี่ยมีไก่ตัน map Fisch แล้วนะไม่ว่าจะเป็นไก่เบ็ดไก่เวลนะครับเวลพันเนี่ยพี่บอกเลยว่าก็มีนะสำหรับ map Fisch นะครับและยังมีบริการ gift game pass อีกด้วยนะพี่บอกเลยว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนสำหรับร้าน Nemo Shop หากใครสนใจเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวต่อไปทุกคนนี่เลยราชาศูนย์บาลันนะครับจากปราสาท dungeon สองร้อยชั้นส่งเข้าประกวดตัวนี้เขาจะอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยนะทุกคนครับสำหรับเจ้าตัวราชาศูนย์บาลันเนี่ยพี่คิดว่าตัวเขาเนี่ยหาง่ายแล้วก็ประโยชน์เยอะด้วยทุกคนพี่ให้ไปที่ tier เก่งสุดๆไปเลยครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับเจ้าตัวราชาศูนย์บาลันเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวที่แบกได้ดีมากๆนะสำหรับคนที่เล่นมาได้สักพักหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาตัวไหนพี่บอกเลยไปลงชั้นร้อยครับแล้วก็ไปหาเขาให้ได้เนาะสำหรับตัวราชาศูนย์บาลันนอกจากจะ damage แรงแล้วเนี่ยเขายังมี relic ไข่ <laughs> relic ไข่ของเขาเนี่ยโคตรที่จะโหดนะ โอ พี มากๆเลยนะครับสำหรับการบวกเลเวลเงาเนาะพี่บอกเลยบวกมาแต่ละทีเนี่ยเจ็ดสิบแล้วมั้งล่าสุดเนาะที่ทำ M บวกได้พี่ก็ไม่แน่ใจนะแต่ตัวของเขาเนี่ยดีครับพี่บอกเลยไปอยู่ที่ tier เก่งสุดๆเลยครับสำหรับเจ้าตัวราชาศูนย์บาลันฮะสำหรับตัวต่อไปนะครับก็เป็นระดับ Monarch เหมือนกันนะทุกคนสำหรับตัวนี้เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยชื่อของเขาเนี่ยน่าจะชื่อโยริอิจิป่ะเห็นน้องท้วงพี่มาหลายคนแล้วว่าพี่เนี่ยชอบไปเรียกว่าพ่อทันจิโร่นะเขาไม่ใช่พ่อทันจิโร่พี่ก็ต้อง sorry น้องๆเลยนะ <laughs> เพราะว่าพี่ก็ดูการ์ตูนเรื่องนี้ไม่เยอะนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งอัพมาสดๆร้อนๆนะครับก็อัพมาพร้อมกันกับพวกเสาหลักแมลงเสาหลักอะไรแหละทุกคนสำหรับตัวนี้นะครับมาในรูปแบบของปราสาทนะครับ Infinity ของ Demon Slayer เนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยพี่ให้ไปที่ tier เก่งสุดๆไปเลยครับผมสำหรับตัวนี้มันก็จำเป็นต้องหาเหมือนกันนะ ตัวเขาเนี่ยไม่ได้หายากนะครับเป็นระดับ Monarch ก็จริงแต่ค่อนข้างที่จะออกง่ายนะพี่รู้สึกว่าออกง่ายอยู่นะครับพี่ให้ตัวนี้ไปอยู่ด้านหน้าของเจ้าตัวเสาหลักเสียงแล้วกันทุกคน ตัวเขา damage แรง ultimate ไวนะครับเหมาะมากๆสำหรับการหาเนาะสายเกาะเพื่อนสายเกาะเบาะสาย เอ เอฟ เค หาง่ายมากสำหรับตัวนี้ หาทั้งวันทั้งคืนยังได้เลยครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยแค่ เอ เอฟ เค หาก็ได้แล้ว ตัวต่อไปครับผมระดับ mythic ครับปราสาท dungeon สองร้อย ชั้นส่งเข้าประกวดอีกแล้วสำหรับเจ้าตัวโบลอสของเรานั่นเองสำหรับเจ้าตัวโบลอสเนี่ยจะเป็นบอสของชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้พี่บอกเลยว่าโหดเหมือนกันโหดเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัวนี้ ultimate ไวนะ damage แรงด้วยพี่ให้ไปอยู่ tier เก่งสุดๆไปเลยครับอยู่หน้าสองตัวนี้ด้วยแต่ว่ายังสู้เสาหลักเสียงไม่ได้นะสำหรับเจ้าตัวโบลอสนะครับพี่ลองวัดวากันแล้วนะเสาหลักเสียงเนี่ยทำ damage ดี พี เอส ได้เยอะกว่านะครับแต่ว่าสำหรับเจ้าตัวโบลอสเนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายเหมือนกันนะปราสาท dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใครคิดอะไรไม่ออกบอกโบลอสได้เลยครับตัวต่อไปครับผมนี่เลย สำหรับเจ้าตัวมาดาระนะครับชั้นที่เพิ่งเปิดล่าสุดสดๆร้อนๆเลยจากปราสาท dungeon สองร้อย ชั้นส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งตัวสำหรับเจ้าตัวมาดาระนะครับตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะจากปราสาท dungeon สองร้อย ชั้นนะครับตัวนี้พี่บอกเลยว่าเป็นตัวที่ damage แรงมากๆแรงสุดๆแล้วของ อี พี นี้นะครับพี่บอกเลยว่าตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะหาง่ายนะครับเพราะว่าอยู่ปราสาท dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะเราสามารถรีหาได้เรื่อยๆเลยล่าสุดเนี่ยมีการรีปราสาทแล้วด้วยนะครับพี่ให้ tier เก่งสุดๆไปเลยครับสำหรับเจ้าตัวมาดาระเนาะไปอยู่ด้านหน้าสุดเลยตอนนี้มาดาระเนี่ย โอ พี กว่านะนี่เลยสำหรับเจ้าตัวมาดาระเนี่ยตัวของเขาเนี่ย damage แรงครับ ultimate ไวด้วยนะไม่ได้ช้านะครับสำหรับ ultimate พี่ไปลองมาแล้วและสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน UG Phone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับ login อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่งสองสาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย UG Phone ลิงก์อยู่ใต้ description มาถึงตัวสุดท้ายของ อี พี นี้ครับผม นินจาหนูของเรานะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับระดับ Monarch เนาะพี่บอกเลยว่าเป็นตัวละครลับนะ <laughs> ไม่สามารถหาได้ง่ายๆนะสำหรับเจ้าตัวหนูตัวนี้พี่บอกเลยนะเพิ่งอัปเกรดเข้ามาจากเจ้าตัว Infinity นะครับของเมือง Demon Slayer เนาะสำหรับหนูเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถทำ damage ได้แรงที่สุดแล้วใน อี พี นี้นะแล้วก็ใน patch นี้ด้วยของ arise crossover เนาะก็เลยต้องไปอยู่ที่ tier เก่งสุดๆครับสำหรับหนูเนาะหาได้เนี่ยหานะครับเพราะว่าสาย เอ เอฟ เค เนี่ยน่าจะหาได้อยู่แล้วสำหรับเจ้าตัวหนูเนี่ยสามารถหาเป็น rank ยู จี เอ็ม บวกได้เลยนะที่แอดมินได้ประกาศออกมาเนาะตัวของเขาเนี่ยจะสามารถ drop ทั้ง rank ยู จี เอ็ม แล้วก็ ยู จี เอ็ม บวกได้เลยนะครับแต่ว่า rank ตัวละครหลักของเราเนี่ยต้องเป็น rank R บวกนะถึงจะหาตัวเขาได้นะครับผมสำหรับหนูเนี่ยไปอยู่หน้าสุดเลยทุกคนสำหรับสายเก่งสุดๆนะ นี่ประมาณนี้เลยครับผม patch นี้ถ้าหาหนูได้ครบทีมเนี่ยให้หานะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะใช้สามตัวหน้ากันมากกว่านะสำหรับ top board นะครับ น่าจะเป็นหนูเซตหนึ่งเนาะมาดาระอีกเซตหนึ่งแล้วก็เจ้าตัวโยริอิจิอีกเซตหนึ่งนะครับอ่ะสามตัวนี้ทุกคนเนี่ยน่าจะต้องมีอยู่แล้ว อาจจะมีแจมแจมบ้างนะเสาหลักเสียงนะครับพี่ก็แจมอยู่นะตอนเนี้ยพี่แจมประมาณนี้เลยสี่ตัวหน้าเนี่ยพี่แจมหมดเลยนะครับเก่งสุดๆเนี่ย อ่ะใน tier นี้สำหรับ tier ที่ต้องมีเนี่ยพี่ต้องบอกก่อนนะครับคนที่หาเงาข้างบนไม่ได้นะไอ้พวกเก่งสุดๆเนี่ยหาไม่ได้หรือว่าไปไม่ไหวนะเอา tier แค่ต้องมีก็พอครับผมพี่คิดว่าไอ้ตัวเสาหลักแมลงเนี่ยแค่ลงให้มันได้สักประมาณ สิบยี่สิบ ชั้นก็มีโอกาสได้แล้วครับไม่ต้องลงเยอะกว่านั้นก็ได้นะถ้า damage เราไม่พอนะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการจัด tier list เงานะครับหรือว่าตัวละครเนาะที่น้องๆหลายคนเนี่ยขอกันเข้ามาเยอะมากๆซึ่งพี่ไม่ได้ทำให้สักทีเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยากครับสำหรับเกม arise crossover พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปเริ่มจากจุดไหนนะพี่ก็เลยไม่เริ่มทำสักทีนะครับก็ part นี้มาทำให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถ้าชอบก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย